แม้ไร้ชื่อบิว ทีมผลัด 4x100 ชายโชว์สปีดวิ่งทำเวลาทะลุชิงกีฬามหาวิทยาลัยโลก การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน 2025 FISU World University Games 2025 ที่ประเทศเยอรมนีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 ไฮไลท์สำคัญของทัพนักกรีฑาไทย ทีมไต้ฝุ่นชายไทย ทีมวิ่งผลัด 4x100 ชายลงแข่งขันในรอบคัดเลือกโดยไม่มีชื่อของ บิว ภูริพลบุญสอนเจ้าของเหรียญเงินวิ่ง 100 เมตร เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งรอบนี้จะคัดเอา 3 อันดับแรกของแต่ละฮีตบวกกับ 2 ทีมที่ทำเวลาดีสุดรวม 8 ทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศผลปรากฏว่าทีมวิ่งผลัด 4x100 ชายสามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 5 ในฮีต 2 ด้วยเวลา 39.83 วินาทีดีพอที่จะคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบชิง ทีมวิ่งผลัด 4x100 ชายประกอบด้วย ไม้ 1 ไฟเตอร์ ณัฐวัฒน์ เอี่ยมอุดม ไม้ 2 มะ มูฮัมหมัดสาและ ไม้ 3 โอ๊ต ธวัชชัย หีมเอียด ไม้ 4 ต้า สรอัด ดาบบัง สำหรับการแข่งขันวิ่งผลัด 4x100 ชายรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 68 เวลา 18:10 น.ตามเวลาประเทศไทย